ดีวันหลังไปมีนไปกินข้าวกัน
ได้ค่ะคุณป้า
อืม
อ่าวันนี้เอาเครื่องเงินเอาเหรียญต่างประเทศ เอาทองกรอบพระมาขายด้วยทั้งหมดได้เก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเอาออกสามใบหนึ่งสองสาม ค่ะหนึ่งร้อย
นี่ไอเหรียญเหรียญทองไอเหรียญเหรียญยี่ห้าตังค์ห้าสิบตังค์ที่ทองสวยๆใหม่ๆอ่ะแม่หัว นี่ลูกเขาเก็บใส่ขวดนะ ลูกสวยอ่ะขายแล้วก็เสียดายนะ
สี่เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าสิบเจ็ดหนึ่งร้อยค่ะเดี๋ยวหน่อยปั่นตรงนี้ให้ดูด้วยนะคะ หกเก้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อย ขอบคุณมากเลยค่ะ นี่ของ
ขอบคุณมากค่ะ
นี่พระค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ